สวัสดีครับ FC พญาท่าพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เดินทางมาวัดหลวงพ่อพระใสเนาะครับพี่น้อง จังหวัดหนองคายเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันยาวๆ ครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดหลวงพ่อพระใสครับ อารามหลวงบ่นี่ อยู่วัดพุ้นแล้ว พุ้น พุ้นได้ นี่คือวัดหลวงพ่อพระใสครับ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง พุ้น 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 นี่คือวัดหลวงพ่อพระใสครับ วัดโพธิ์ชัยครับพี่น้อง จังหวัดหนองคายครับ นุ่มบ่หายนะ บ่ได้เผาแล้ว เราบ่นะ เราบ่มาซื่อเรา นี่คือบริเวณวัดโพธิ์ชัยครับ วัดหลวงพ่อพระใสต้องเดินไปทางนู้นครับพี่น้อง บ่มีหยังดอก นั่นนี่ก็สิมีแต่สักการะหลวงพ่อพระใสครับ อยู่ในโบสถ์นั่นแหละครับพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดหนองคายครับ เป็นวัดอารามหลวงครับพี่น้อง บ่ได้เข้าแล้ว เย็นนะ
เย็นหม่องเนาะ นี่คือรถมันไป
รถหลวงพ่อจังหวัด ขอให้ที่ซะก่อน
ถ่ายถ่ายลูก มาง่ายดอก
นี่คือขึ้นวิหารเนาะครับพี่น้อง วิหารที่ไปไหว้หลวงพ่อพระไสยเนาะครับ วัดงามเด้อครับพี่น้อง วัดหลวงพ่อพระไสยนี่ก็วัดงามเด้อ
เดี๋ยวช่วยยกไปวางไว้
<laughs> ครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางขึ้นไปเนาะครับพี่น้อง เดินทางขึ้นไปสักการะหลวงพ่อพระใสครับพี่น้อง อยู่ในวิหารเด้อครับ วิหารโบสถ์ครับ วิหารเจดีย์ โบสถ์ ของโบราณนะครับเนาะ ตัวนี้นะ 200 บ่นี่ นี่เนื้อโลหะ เนาะครับพี่น้อง นี่คือวิหารเจดีย์หลวงพ่อพระใสเด้อครับ ไป เฮาสิออกเมือครับ ฮะ ถ่ายในบ่อนเจดีย์นี่ เจดีย์นี่ ห่านพุ้น ต่อหน้าพุ้น
ฟ้าถ่ายรูปซะ เขาเป็นเฮ็ดเนาะ
ออกไปพุ้นแหล้ว หม่องเก่าพุ้นแหละ
บ่เก็บ
จัก
บ่เก็บให้มาบ่
แล้วแต่
ตัวละเมื่อหรือบ่
เนาะครับพี่น้อง พี่นะ เดี๋ยวมาเลยเนาะ ให้คำเขาบอกเขามาซ้ำ บ่มาก็ย่าแล้ว น้ำเย็นน้ำหวานน่ะนะ